Do you know when it called love, when two become one? And I felt like a boom in your arms I call home. Do you know when it called love, when two become one? And I felt like a boom in your arms I call home. It feels like paradise when your hands are in mine. It feels like paradise when I drown into your eyes. Like it feels like paradise when your hands are in mine.
ด้วยกันนะ จ้ะ
It feels like paradise when I drown into your eyes. Like a paradise.
เดี๋ยวเราไหว้อะไรนะพระแม่ ธรณีก่อนเนาะ อ๋อบีบให้มันตก
Do you know when it called love, when two become one? And I felt like a boom in your arms I call home. Do you know when it called love, When two become one, and I felt like a boom in your arms I call home. It feels like paradise when your hands are in mine. It feels like
สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราอยู่กันที่วัดชมภูเวก สมัยก่อนเรียกว่าวัดชมพูวิเวกนะ เป็นสถานที่วัดตั้งแบบ อ่า เงียบสงบนะ ตรงนี้ที่ด้านหลังผมเป็น อ่าพระ พระเม พระมุเตา หรือภาษา ไทยแปลว่า เจดีย์นั่นเองนะ แต่ภาษามอญเขาเรียกว่าพระมุเตา ตรงนี้เขาบรรจุเกศาธาตุนะ เอาไว้บรรจุเกศาธาตุ เดี๋ยวเราไปดูไฮไลท์สำคัญคือตรงเนี้ย มันจะมีโบสถ์เก่านะ ซึ่ง เป็น โบสถ์สร้างสมัยตั้งแต่สมเด็จพระนารายณ์นะ อ่า ศิลปะสมัยชาวมอญนะ สร้างขึ้น เขาบอกว่าเป็นอยุธยาตอนกลางมั้งศิลปะอยุธยาตอนกลางอ่ะเดี๋ยวเราไปชม โบสถ์เก่ากันไป เดี๋ยวเข้าไปข้างในเนี่ย คน ตรงนี้ก็ยังมีหลงเหลือนะ พระเจดีย์พระสถูปเจดีย์เก่า นี่ อันนี้เขาเรียกว่า ตรงนี้เขาห้ามเหยียบนะ คาถาบูชาพระพรหม อ๋อด้านบนเขาจะเป็นพระพรหมอยู่เขาถึงเรียกว่าพรหมเจดีย์ที่มีพระพรหม นะสี่หน้านะอยู่ด้านบนปลาย เออ บูชาด้วยธูปเจ็ดดอกน้ำหนึ่งแก้วผลไม้ของหวานต่างๆโอเคครับ เข้าตรงไหน เดี๋ยวเรานั่งรอ ข้างหลังโบสถ์ อีกโบสถ์หนึ่งนะโบสถ์ประธานตรงนี้ และด้านหลังโบสถ์เนี่ยมันจะเป็น โบสถ์เก่าอีกโบสถ์หนึ่งตอนนี้กำลัง บูรณะภายใน เขาปิดอยู่เข้าไม่ได้นะ เอาไว้คราวหน้าถ้าเปิดเดี๋ยวจะมาดูกันเป็นยังไง ข้างในสวยนะ เป็นภาพ ฝาจิตรกรจิตรกรรมฝาผนังนะ สวยงาม หลักๆมี ภาพวาดนะ พระแม่ธรณีบีบมวยผม ซึ่ง เป็นปางที่พระพุทธเจ้า นะ นั่งสมาธิแล้วพระธรณีบีบมวยผม นะตามพระพุทธศาสนาศาสนาพุทธเรานะ สวยงามเลยทีเดียว โอเคครับ อีกบริเวณหลังโบสถ์นี่ก็จะเป็น รอยมณฑปรอยพระพุทธบาทนะวิหารนะเดี๋ยวเราขึ้นไป ตรงนี้ก็จะมีพญานาคนะ ก็สวยดี มีให้เลือกนะบันไดกับ ทางลาดขึ้นไปแบบนี้ได้ ไปเราลองขึ้นไปดูกัน ขึ้นมาก็จะมีรูป อันนี้รูปสิงห์ ศิลปะประเทศอะไร ประเทศไทยใช่ไหม
ของไทยนี่แหละแต่เก่ามากน่ะก็น่าจะสมัยพระนารายณ์อ่ะ
เออ เนี่ย แต่ละประเทศก็จะ แตกต่างกันนะ ถอดรองเท้าเนาะ ขึ้นมาข้างบนเย็นมากเลย อ๋อเขาทำกระจกครอบไว้ เย็น อันนี้วิวคือวิวด้านบนพระวิหารรอยพระพุทธบาทนะมองลงไปข้างล่างก็จะมี โบสถ์โบสถ์เก่าสองโบสถ์ แล้วก็โบสถ์ใหม่ทางขวามือ ที่สุด
นู่นก็องค์นู้นไง
ดูงดงามแน่ภาพวาดในสวยที่สุด เดี๋ยวไปถ่ายรูป ถ่ายเก็บข้างในแป๊บ ขึ้นโบสถ์เนาะ แล้วค่อยลอด โอเคครับ คลิปนี้ก็ลาไปก่อน <laughs> บ๊ายบาย วัด
ชมภูเวก
ชมภูเวก เดิมน่าจะเป็นวัดชมพูวิเวกนะ แต่เขากล่าวกันวิไปหายวิหายไป สวยงามมีของดีนะ เป็นวัดเก่าแก่โบราณด้วย โอเคครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ